ตัวอย่างการเรียนในคอร์ส Oh I See นะคะ คอร์สนี้เราจะเน้นเรื่องของความเข้าใจเพื่อที่จะสามารถแต่งประโยคด้วยตัวเองให้เป็นเพื่อที่จะสื่อสารออกไปให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการสอนของครูแบมนะคะ อันดับแรกแต่ละบทเรียนครูแบมจะอธิบายการใช้ภาษาเป็นแบบภาษาง่ายๆให้นักเรียนเข้าใจได้ บทเรียนนี้จะฝึกการตั้งคำถามด้วย how far กับ how long นะคะ how far กับ how long จริงๆแล้วต่างกันนะคะ how far แปลว่าไกลขนาดไหน คำว่าไกลขนาดไหน แปลว่าถามระยะทาง คำว่า far คือไกลนะคะ how far ไกลขนาดไหน หลังจากนั้นครูแบมจะยกตัวอย่างประโยคให้นักเรียนดู ประโยคก็จะเป็น how long does it take to get to the nearest train station อ่าก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆเลยก็คือใช้ประมาณนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจวิธีการใช้ภาษาในบทนั้นแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องแต่งประโยคด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการฝึกเราจะได้ชินกับการใช้ประโยคนะคะ ครูแบมจะมีศัพท์สำเร็จรูปไว้ให้เลย นักเรียนแค่เอาศัพท์ที่ครูให้อะมาแต่งประโยคด้วยตัวเอง ให้ตัวเองชินกับการใช้ประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้นอกจากได้เรื่องของประโยคแล้วนักเรียนจะได้คำศัพท์ไปด้วยในตัว หลังจากนั้นครูแบมจะมีการไลฟ์เพื่อเฉลยแบบฝึกหัดจากในบทเรียนนะคะ แล้วก็มีการอธิบายส่วนต่างๆอย่างละเอียด และให้ความรู้เพิ่มเติมเข้าไปอีกจากบทเรียนหลัก
ถ้าตอบไม่เหมือนอันนี้นะเรียนก็แก้ของตัวเองบางคนอาจจะใช้ at บางคนไม่มี in อะไรเงี้ยก็ก็เสริมๆให้มันสมบูรณ์นะคะ ข้อสองนะคะ Does he speak Japanese? Does he speak Japanese? เขาพูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ No he doesn't.
บางบทเรียนก็จะมีสถานการณ์ที่ทำให้เห็นแบบเป็นหนังนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เห็นภาพของการใช้ภาษาของฝรั่งจริงๆ
My sister is older than me.
Do you get along with your sister?
เนื้อหาในคอร์สนี้ไม่ได้แบ่งเป็นระดับชั้น ประถมมัธยมมหาลัยนะคะ แต่เราจะรวมทุกอย่างที่จะต้องใช้ในชีวิตจริงเอาไว้ในคอร์สเดียว คอร์สนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสอง บทเรียน เรียนกัน สี่สิบสี่ วัน และสามารถเข้ามาทวนซ้ำได้ตลอดโดยที่ไม่มีหมดอายุ ราคาคอร์สนี้เป็นราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท